การปลูก ลังและ ยิงสองกันยิงสองคนช่วยกันยิงครับ มีลังใหญ่กว่านี้ก็มีนี่คือลัง ลังสองไปทาง นี่ ปืนอัดลมนี่มีขนาด 15นี่ครับ นี่ทำเสร็จแล้ว ชิ้นส่วน ประกอบ อันนี้ ตูด อันนี้ฝา ด้วยนี่ด้วย นี่คือทำเสร็จแล้วอยู่ข้างนอก นี่ฝาที่ทำเสร็จแล้ว อยู่ด้านนอก ทำเสร็จแล้วอยู่ด้านนี้ นี่คือทำเสร็จแล้ว แล้วก็จะพารีวิวไปฝั่งตรงข้ามไปดู ไม้ที่สั่งนำเข้ามาจากนอก เป็นไม้ สนนำเข้า อีกส่วนหนึ่งที่
รีวิว ฮะ ตอนนี้มีผู้ติดตามเข้าท่าอยู่
นี่คือทำเสร็จแล้วครับรอส่งลูกค้า อันนั้นไม้ที่นำเข้ามาตรงนู้นครับอันนี้ที่ แพ็คเรียบร้อยรอส่งครับผม มีสำเร็จรูป มี ส่งสำเร็จรูปแล้วก็มียังไม่ส่งก็มีไม้สน นำเข้าจากนอกนะครับไม้สนนำเข้าจากนอก โกดังคือโกดังเก็บ นี่ไม้โอ๊ก ไม้โอ๊กก็มีนะครับไม้โอ๊กนี่มาจาก อเมริกา นำเข้ามาจากอเมริกาไม้โอ๊กนี่มันเป็นของเพื่อน ข้างๆโรงงานเขามาขอเช่า อันนี้ไม้อัดด้วย มีไม้โอ๊กนำเข้า สนใจติดต่อได้นะครับ เราจะลงเบอร์โทรไว้ให้ เราจะลงเบอร์โทรไว้ให้ ข้ามฝั่งมาดูฝั่งนู้นอีกหน่อยนึง มีแค่บางส่วนเนี่ยนะครับ ปกติ ถ้างานเยอะๆเนี่ยจะมีลังเยอะกว่านี้ มีงานเยอะกว่านี้นี่ ส่วนหนึ่งพนักงานก็ออกไปแพ็คข้างนอก อันนี้ก็ไม้นำเข้าจากมีเก็บตรงนี้ด้วย ของที